สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้ ฝนตก ดูท้องฟ้านี่2 วัน 3 วันติดต่อกันแล้วค่ะ นี่ มาดูดอกที่สอง บรอกโคลี ดอกกระหล่ำนะ ดอกแรกตรงนี้ถอนออกไปแล้วค่ะ ทำอาหารเรียบร้อย นี่ดอกที่สองอุ้ยดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริงๆค่ะ เห็นไหมรอยสจมาดูเมื่อก่อน วันนี้ต้องตัดแล้วค่ะ ถ้าไม่ตัดบานแน่นอน เห็นไหม เริ่มบานแล้วอะ อุ้ยดีงาม ดีงาม นี่ค่ะ ดอกใหญ่จริงๆ ใบใหญ่ ต้นใหญ่ ใหญ่จริงๆ แต่ก็ดีเนาะ เขามาไม่พร้อมกัน ต้นตรงนี้ ออกไปแล้ว แล้วดอกที่สองก็กำลังมา ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ค่อยๆมาค่ะ ดีมากเลย ธรรมดาเขาจะมาพร้อมกันหมดเลยนะ แต่ปีนี้ มาทีละดอก ดีงามค่ะ จะได้กินทันเนาะ ถ้ามาพร้อมกันแล้วก็กินไม่ทัน เป็นอะไรที่ เลิศเลอ แจ่มมาก ดอกใหญ่มากค่ะ เห็นไหม ใบก็ใหญ่ ดูนี่ ใบใหญ่มาก โอเค มาดู เบื่อแล้วเนาะ ผักขี้หูดขี้หืดนี่ ดูนี่ งามขนาด Snow Peas สจเห็นไหม ลมมา เป่าหักหมดเลย สจก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ติดจากลูกชาย ลูกชายไปแคมปิ้งมา เขาก็ติด เป็นไข้ สจก็ ติดกับเข้ามา นี่ค่ะ ดกมากเลย Snow Peas สจจะชิมให้ดู หวานมาก ว่าตายแล้ว เขาตัดต้นไม้ เสียงดังหน่อยเนาะ กะหล่ำค่ะ ห่อแล้ว ห่อแล้ว ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ใหญ่ อันที่ยังไม่ห่อก็ ค่อยมาแล้ว ค่อยๆ อุ้ย มีหนอนมาด้วยเหรอเนี่ย อะไรมากินเนี่ย หนอนมาเนี่ย อย่านะ อย่า อย่ามากินของฉันนะ มีหนอนจริงๆด้วย เนี่ยค่ะหนอน สวยงาม ก็ธรรมดาเลยเนาะหนอน นี่ค่ะ ใบหยิก ห่อแล้ว เดี๋ยวนี้จะได้เมล็ดมันไหมนี่ ฮัลโหล
Do not do it again.
โอเคโอเค